สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับที่ 28 นะครับเมษายนนะเข้าใกล้นะครับจะพ้น 4 เดือนแล้วนะครับอีกนิดนึงก็จะกลางปีแล้วนะฮะไวนะพ้นอีกนิดนึงก็หมดปีนะครับโอ้โห ไวมากนะฮะทำอะไรก็รีบๆทำกันนะครับอะไรที่ต้องระมัดระวังก็ save กันด้วยนะครับเรื่องของเงินทองนะฮะวันนี้ครับไม่มีฤกษ์งามยามดีครับแล้วก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับวันนี้ดาวไม่ค่อยดีนะครับดาวไม่ใช่เป็นดาวไม่ดีนะเพียงแต่ว่าองศาดาวต่างๆครับมันส่งผลนะครับในเรื่องความวุ่นวายของ ตัวคนของบ้านเมืองหรือว่าของออฟฟิศของบริษัทแล้วก็เรื่องของเงินทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นมันจะมีความปั่นป่วนแล้วก็อารมณ์เสียกันง่ายทะเลาะกันง่ายแล้วก็ระวังฟืนไฟนะครับเป็นพิเศษในช่วงวัน2วันนี้ด้วยนะฮะใครที่มีบ้านใครที่มีรถหรือว่าเราก็ระวังขโมยนะแล้วก็ใครที่มีบ้านมีโรงงานมีบริษัทนะครับลองตรวจเช็คสิฮะว่าระบบฟืนไฟดีไหมนะครับเครื่องดับเพลิงนะฮะลองไปดูที่ว่าเข็มมันตกหรือเปล่านะครับบางทีทิ้งไว้นานเนี่ยมันต้องเรียกนะครับช่างเข้ามา หรือว่าทาง บริษัทเอามาเช็คบ้างนะครับช่วงนี้คือระวังเรื่องฟืนไฟด้วยนะครับโอเคนะ แล้วก็นะครับเรื่องของคลิปนะฮะเจาะดวงงานผ่าดวงเงินส่องดวงความรักนะครับในช่วงเดือนพฤษภาฮะคุณก็ไปดูได้ว่าโอเคนะช่วงนะครับในเดือนนี้นะฮะโอเคมีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างนะครับเจาะดวงงานผ่าดวงเงินส่องดวงความรักครับผมลงครบแล้วนะฮะนี่ครับนี่นะฮะครบแล้วเนาะท่านที่ อยากรู้ราศีตัวเราของแฟนเราของ ลูกเรานะครับบางคนก็ดูแทนลูกด้วยนะฮะก็เข้าไปดูได้ครับเงินงานแล้วก็ความรักนะฮะแล้วก็ แต่บางคนเขาชอบดูของแฟนนะฮะชอบแอบดูเรื่องเงินกับเรื่องของ ความรักของแฟนนะฮะมีบางคู่ก็เขียนมาบอกด้วยนะว่าดูของแฟนนะครับแล้วปรากฏว่านะครับบอกว่าดวงการเงินแฟนนะฮะดีนะแต่จริงๆแล้วไม่เห็นดีเลยนะฮะก็เลยไปคอยสังเกตไปสังเกตมาเอาแฟนนะฮะมีเงินเข้าแต่ว่าไปซุกๆไว้นะฮะก็เลยโดนเฉ่งเลยฮะแฟนนะครับมันก็มีอะไรบ้างอย่างนี้นะฮะมีประมาณแบบนี้นะ ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับอย่าใช้ให้เกิดความขัดแย้งในครอบครัวนะฮะเรื่องดวงชะตาเนาะโอเคครับแล้วก็เรื่องของเลขและสีมงคลนะครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีนะครับคือเลข1นะครับใช้ได้ดีนะฮะเลขต่อมาครับคือเลข9นะฮะเลขต่อมาครับคือเลข6นะฮะแล้วก็เลขสุดท้ายคือเลข4ครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข8นะครับส่วนสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะสีแรกครับคือสีขาวนะฮะสีต่อมาครับคือสีทองนะฮะ สีต่อมาครับคือสีน้ำเงินครับและสีสุดท้ายนะครับคือสีชมพูนะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆคือสีเทานะครับ ดำใช้ได้นะ เลี่ยงเทานะครับแต่สีมันโอ้มันก็แต่มันก็แตกต่างนะเทากับดำนะครับประมาณนี้นะฮะ อ๋อแต่ก็บอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ดูดวงนะฮะนี่ผมพยายามพูดทุกวันเพราะว่าเพื่อนๆเขียนมาทุกวันครับผมไม่ได้ดูดวงแบบรายคนเลยนะครับก็จะดูทางช่องนะครับ แล้วก็ดูทาง YouTube นะฮะแล้วก็มี TikTok บ้างนะครับแต่วันก่อนเพื่อนๆส่ง คลิปนะฮะส่งรูปมาว่ามีช่อง TikTok นะฮะเอาคลิปนะฮะผมไปตัดต่อแล้วก็เอาไปลงเยอะไปหมดนะครับก็หลายช่องนะฮะก็ไม่เป็นไรนะก็ไม่รู้ทำไงนะก็ ดูไปนะฮะแต่ผมก็มีช่องเฉพาะของผมเองก็มีนะครับช่อง VCOCONUT นะครับลองเข้าไปดูได้ฮะผมพยายามเอาคลิปเก่าๆนะครับเอามาลงเพราะว่าบางคลิปมันต้องมาลื้อดูมันหาไม่ได้นะครับหรือว่าคงจะหาไม่เจอครับผมก็จะเอามาลงนะครับ ในช่อง TikTok นะฮะก็คงไม่ได้อัปเดตนะครับประมาณนี้นะ อัปเดตเอาของเก่าๆมาลงนะครับ โอเคนะก็นะครับในช่วงนี้จริงๆนะครับ มันมีเรื่องของดวงชะตาเนี่ยมันก็แปลกอย่างนะผมจะเล่าให้ฟังเรื่องนะฮะในสมัยปีคศนะฮะ1898นะครับมีชื่อคุณมอร์แกนโรเบิร์ตสันนะฮะแกเขียนเป็นคนแต่งนิยายเก่งมากครับแกแต่งนิยายชื่อเรื่อง Futility นะฮะแกพูดถึงนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับพูดถึงว่ามีเรือยักษ์ลำหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นเรือที่ใหญ่มากครับคืออันดับต้นของโลกเลยครับท็อปโลกเลยฮะ เขาไม่สามารถที่จะ ขับแล้วก็ไม่สามารถที่จะจมได้เป็นเรือที่ไม่มีวันจมนะครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะแล้วก็ออกจากท่านะครับ ด้วยความสนุกสนานรื่นเริงนะครับเต็มที่เลยนะฮะคุณไหมฮะพล็อตนี้นะฮะแล้วปรากฏว่าเรือเนี่ยฮะขับไปนะครับแล้วปรากฏว่าไปชนนะครับภูเขาน้ำแข็ง กลางมหาสมุทรนะฮะ แล้วเรือก็ร่มนะครับ แล้ว ถัดมานะครับเมื่อสักครู่นี้ปี 1898 ครับถัดมาครับอีก 14 ปีนะฮะคือปี 1912 นะฮะซึ่งก็ปีประมาณตกปี 2455 นะครับในพ.ศ. ของไทยนะฮะ2455 นะครับ เราก็เห็นนะฮะได้ข่าวหรือว่าถ้าสมัยเราคงไม่ได้เกิดทันเนาะแต่ก็เรือไททานิกนะครับ แต่ไอเรือลำก่อนนู้นนะครับในหนังสือเนี่ยชื่อเรือไททันนะฮะไททันนะฮะ แล้วปรากฏว่า ปี 1912 นะฮะเรือสร้างเรือไททานิกมาแล้วก็ ล่องเรือนะครับแล้วก็รู้นะครับเหมือนในหนังเลยนะฮะก็ ชนภูเขาน้ำแข็งเมื่อวันที่ 14 เมษายนนะครับแล้วก็จมวันที่ 15เนี่ยมันก็แปลกตรงที่เรื่องราวต่างๆนะครับที่เขียนไว้เนี่ย ปรากฏว่ามันเขียนก่อน เหตุการณ์ไททานิกล่มนะ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แปลกนะฮะแล้วมันมีหนังสือหลายเรื่องนะฮะผมเคยอ่านในหลายๆเล่มนะฮะปรากฏว่าเป็นการแต่งนิยายนะครับและนิยายเนี่ยอีก30 ปีบางเล่ม50 ปีบางเล่ม70 ปีแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับเรื่องโศกนาฏกรรมบ้างหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนะฮะมันคล้ายๆกับนอสตราดามุสเพียงแต่ว่ามันเป็นนิยายนะครับแล้วคนแต่งก็คนละคนกันนะครับเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องที่แปลกนะฮะ ซึ่งนะครับเอาจริงๆนะเมื่อปี 2000 ผมก็เลยมองย้อนดูนะปี 2455 เนี่ย ดวงโลกนะฮะวุ่นวายเยอะนะฮะ มีดาวเสาร์โคจรทับดวงโลกนะครับดาวเสาร์ในราศีเมษนะฮะแล้วก็ดาวมฤตยูนะฮะโคจรตำแหน่งเรือนภพกัมมะของราศีโลกนะครับซึ่งมันวุ่นวายเยอะนะฮะราหูอีกนะครับพฤหัสเป็นมรณะนะฮะราหูอยู่ในวินาศนะครับในปีนั้นนะฮะเนี่ยเดี๋ยวปีนี้ราหูจะย้ายไปวินาศเดือนตุลานี่นะมันจะมีเรื่องวุ่นวายเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันนะฮะแต่ว่าในปี 2455 นะฮะเราเห็นไททานิกล่มถูกไหมฮะนี่คือดวงโลกนะครับมันเป็นปีของความวุ่นวาย มันมีเกิดเรื่องอีกนี่นะฮะ ทางเมืองจีนนะฮะจักรพรรดิองค์สุดท้ายนะครับใครที่เคย <coughs> รับชมนะฮะจักรพรรดิองค์สุดท้ายนะครับ เนี่ยฮะปูยีนะครับหรือว่าปูอี้นะฮะเนี่ยก็สละราชสมบัตินะครับสละบัลลังก์นะฮะนี่ก็เป็นปีนั้นด้วยนะครับแล้วก็เป็นปีที่ก่อตั้งพรรคก๊กมินตั๋งด้วยนะครับมันก็มีอะไรแปลกๆหลายอย่างนะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนไทยแล้วก็มีนะฮะในปีนั้นเราเปลี่ยนลศนะฮะเป็นพศนะครับนี่ก็เป็นปีนั้นด้วยนะฮะส่วนอเมริกาก็เปลี่ยนเหมือนกันนะฮะ เป็นปีแรกของการเริ่มต้นทำงานนะครับ วันหนึ่ง8ชั่วโมงนะฮะนี่แหละเริ่มต้นตั้งแต่ปีนู้นนะฮะเป็น100 ปีแล้วนะครับเราทำงาน8ชั่วโมงก็มาจากตัวเลขของปี 2455 นะฮะคือดวงโลกวันนั้นนะในช่วงปีนั้นมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นปีของการปฏิวัตินะครับเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่ง ในช่วงขวบปีนี้นะฮะ มันก็เป็นปีแห่งการปฏิวัตินะครับนี่ผมพูดเสมอดาวมฤตยูย้ายนะครับแล้วก็ดาวต่างๆมันทำมุมคล้ายกับ เมื่อปี 2480 กว่านะฮะซึ่งมีสงครามโลกนะครับนี่แหละนะฮะก็เลยเราก็มาเล่าให้ฟังแล้วก็เตือนกันนะว่าสงครามนะครับในโลกใบนี้นะครับมันคงไม่ ง่ายเงียบหายนะครับเราเห็นสงครามยูเครนรัสเซียถูกไหมฮะเดี๋ยวมันจะอาจจะบานปลายไปมุมอื่นของโลกนะครับ <coughs> ทางเอเชียนะฮะทาง ฝั่งตะวันออกนะครับเนี่ยคือหลายประเทศนะครับมันจะมีเรื่องของสงครามนะครับเพิ่มขึ้นจุดต่างๆทั่วโลกนะครับก็ระมัดระวังเตรียมตัวเตรียมใจกันนะครับเราดูช่องของเราเนี่ยผมก็พยายามอัปเดตนะครับดวงชะตาแล้วก็พยายามเตือนกันล่วงหน้านะครับเราก็เตือนล่วงหน้ากันบ่อยนะฮะทั้งเรื่องทองคำทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งเรื่องของสงครามนะครับตอนนี้ก็มาเตือนเรื่องวงรอบของสงครามนะครับมันอาจจะ ก่อตัวขึ้นเรื่อยๆโดยที่บางทีเราไม่รู้ตัวนะครับแต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าช่วงนี้เก็บเงินไว้นะฮะจะเป็นเงินสดก็ได้หรือว่าถ้าคุณเก็บเป็นทองคำก็ได้แล้วก็อย่าประมาทในการใช้เงินนะครับรวมถึงพยายามเก็บหอมรอมริบดูดีๆแล้วก็ช่วงนี้นะครับหลายๆอย่างนะฮะมันก็รัดตัวเรื่องของเงินทองเรื่องค่านู่นค่านี่มันเริ่มสูงเดี๋ยวค่าของจะแพงนะฮะทองยังขึ้นอยู่นะฮะน้ำมันจะขึ้นปี๊ดเลยนะฮะก็เตรียมความพร้อมใครที่ต้องสัมพันธ์เกี่ยวกับข้าวของนะฮะมันจะสูงขึ้นนะครับโอเคนะหลักๆก็มาเล่านะครับช่วงนี้อาจจะดูตึงๆหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยผมว่าอาทิตย์เนี้ยผมจะพูดเรื่องค่อนข้างจะตึงๆนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันเห็นดวงเมืองแล้วต้องเตือนนะครับเราดูช่องเราเราจะเตรียมความพร้อมได้ถูกนะฮะและปีนี้แล้งนะแล้งเพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมถ้าใครที่เป็นเกษตรนะครับเตรียมน้ำขุดเจาะน้ำครับหรือว่าทำบ่อทำอะไรที่เตรียมรับน้ำไว้เผื่อด้วยนะครับไปแล้วฮะขอบคุณ Super Thanks ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ได้เข้ามารับชมแล้วก็ทั้งเข้ามา เดิมมานานแล้วนะครับหรืออยู่มาหลายปีแล้วแล้วก็ท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ ดูดวง12ราศีครับชาวราศีเมษพฤษภราศีเมถุนครับเริ่มที่เมษครับวันนี้คนราศีเมษครับเป็นวันที่เด่นนะครับในเรื่องของการทำงานแล้วก็การเงินนะครับเรื่องของการทำงานหมายถึงถ้าสมมุติว่าวันนี้มีภารกิจนะครับเพราะว่าบางคนงานแตกต่างกันเนาะบางคนก็หลายอาชีพนะฮะทีนี้ครับทำอะไรก็ตามนะครับในวันนี้ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้นนะครับดาวการงานคือดาวพระเสาร์นะครับโคจรอยู่ในตำแหน่งลาภะโชคลาภครับงานเป็นโชคเป็นลาภนะฮะรวมถึงการติดต่อเจรจาต่อรองนะครับในวันนี้ดาวพุธก็ยังโคจรทับเราอยู่นะครับและยังมีอีกอย่างครับดาวการเงินคือดาวศุกร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าความคาดหวังคาดหมายในเรื่องงานเรื่องเงินนะครับมันมีลุ้นนะสมมุติว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ อันนี้วันนี้วันดีนะครับในเรื่องของการหารายได้พิเศษ เรื่องของการทวงหนี้สินนะบางคนอาจจะผัดผ่อนผ่อนผันหนี้สินนะครับแต่ว่าบางคนเรียกว่ากำลังตัดสินใจเรื่องสำคัญนะครับฉันราศีเมษครับเอาเลยครับงานวันนี้คุณมีภารกิจอะไรลุยเต็มที่นะครับอุปสรรคนะครับมีนะฮะไม่ใช่ว่างานดีทุกอย่าง perfect ไม่ครับอุปสรรคมีนะครับวันนี้อุปสรรคคือเรื่องของ ระวังอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า หรืออุปกรณ์สื่อสารผิดพลาดหลุดเสียนะครับหรือว่า บางทีมันจะรวนๆนะครับอย่างแรกอย่างที่2คือมันมีเรื่องของบริวารลูกน้องนะครับอาจจะทำงานให้เราแบบ เรียกว่าทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดเลยนะครับหรือว่าป่วยไม่ไข้ไม่สบายนะครับดาวลูกน้องบริวารนะครับในช่วงนี้ดาวเรือนเจ้าเรือนภพปุตตะคือดาวอาทิตย์ช่วงนี้ดาวราหูเขาโคจรทับนะครับ ราหูไม่ค่อยถูกกับดาวอาทิตย์นะครับฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องของคนที่เราใช้การใช้งานด้วยนะครับบางทีมีเหตุปัจจัยให้ เขาทำไม่ได้ตามนั้นนะครับแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าโอเคนะประสิทธิภาพการทำงานดีเดี๋ยวเราแก้ปัญหาได้ในทุกๆเรื่องนะครับแปลว่าไม่ต้องกลัวเรื่องเงินเรื่องงานนะถ้าใครที่ค้าขายอย่างที่บอกเขาวันนี้ขายดีนะครับรวมถึงถ้าใครไม่ได้ค้าขายนะฮะแต่ว่าหวังผลเรื่องเงินทองนะครับยังพอมีลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าดาวการเงินยังโคจรเกษตราธิบดีอยู่แปลว่ามีโอกาสที่จะทำเงินทองหรือจะคุย หรือว่าจะติดต่อต่อรองอะไรก็ตามนะครับใครที่ต้องการหาเงินทองช่วงนี้ยังไปอย่างเส้นทางนะครับที่คุณเคยหาหรือว่าคนเคยได้มาก่อนนะครับก็โอเคนะฮะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ค้าขายอะไรก็ตามเลยนะครับฉันเป็นผู้ซื้ออย่างเดียวนะครับมันจะมีโอกาสได้ซื้อของที่ของดีราคาถูกนะฮะหรือว่าของดีราคาคุ้มค่านะฮะหรือของที่มีคุณค่าอะไรก็ตามที่แปลว่าช่วงจากนี้ไปนะครับมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่คล่องตัวขึ้นนะครับหรืออย่างน้อยมีข่าวดีเกี่ยวข้องกับการซื้อขายแลกเปลี่ยนซื้อมาขายไปแล้วก็ตามได้กำไรเป็นพิเศษนั่นเองนะครับโอเคนะเงินทอง แล้วก็ต่อมาเรื่องของความรักครับระยะนี้คนที่โสดนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีดวงคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับระมัดระวังด้วยรวมถึงคนที่โสดนะครับระยะนี้มีโอกาสจะไปเจอคนที่ถูกใจนะครับหรือว่าคนที่เราชอบเป็นพิเศษนะฮะวงเล็บคนโสดนะฮะ คนไม่โสดนะครับไม่เอาวงเล็บนะครับ แต่ก็มีคนที่เรารู้สึกดีนะครับเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ดาวศุกร์เด่นแล้วก็ดาวพฤหัสโคจรทับก็ต้องระวังหน่อยนะครับใครที่มีคู่มีแฟนแล้วระวังใจนะครับมันจะไปผูกกับคนอื่นด้วยนะฮะอันนี้คือเตือนไว้นะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะแล้วก็อีกประการครับในช่วงนี้ใครที่มีคู่มีแฟนครับระยะนี้ มันจะมีเหตุปัจจัยจะบอกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้อยู่นะครับถ้ามีอะไรก็คุยแล้วก็ปรึกษาหารือกันได้นะครับพอไหวอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าช่วงนี้พุธกับราหูมันจะเล่นงานเราหน่อยนึงคืออารมณ์แรงปากร้ายนะครับช่วงนี้ระมัดระวังนิดนึงคุยกับแฟนคุยกับคนใกล้ชิดนะ เดี๋ยวทะเลาะกันได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าปากเราไวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุยกันดีๆฮะอยู่ๆก็มีหักมุมแล้วเราก็ปากแล้วก็ไปเลยนะฮะฉะนั้นก็ระมัดระวังหน่อยกันนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับในวันนี้ปวดหัวความดัน ไมเกรน อยู่แถวหัวนี่แหละนะครับเส้นเลือดสมองปุดๆนะฮะ อันนี้ต้องระวังนะครับมันเหมือนกับร่างกายรวนๆครับนอนพักผ่อนไม่พอแล้วก็ช่วงนี้ความเครียดด้วยนะฮะดูแลเรื่องอาหารการกินด้วยนะครับท่านที่อยู่ในวัยสวปวดหัวเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันเลยครับปวดหัวตัวร้อนไม่ค่อยสบายสบายตัวแต่เติมนิดนึงคือหัวเข่าจะมีปัญหาด้วยนะครับโอเคนะต่อมาครับชาวราศีพฤษภครับกิจกรรมภารกิจครับวันนี้เป็นวันที่ดีในเรื่องการจัดการเรื่องสำคัญการแก้ปัญหาการเจรจาต่อรองการทำเรื่องยากๆให้มันง่ายนะครับแล้วก็คนราศีพฤษภเนี่ยระยะนี้ดาวพระจันทร์โคจรเรือนภพสหชะ มันคือการเดินทางนะครับมีโอกาสได้เดินทางไปที่ที่เราอยากไปได้ทำอะไรในที่ที่เราอยากทำนะแล้วก็บางท่านอาจจะหาเวลานะฮะหาเงินนะครับถ้าสมมุติว่ามีจ็อบพิเศษช่วงนี้ดีนะฮะเหมาะกับการหารายได้พิเศษนะครับทีนี้ครับดวงการงานครับผมก็พูดเสมออย่างเมื่อวานนี้ก็พูดเรื่องของดาวเสาร์ที่โคจรอยู่ตำแหน่งเรือนการงานนะครับมันให้ภาระเพิ่มเติมนะครับนั่นแปลว่าช่วงนี้จริงๆงานเยอะงานยุ่งงานเหนื่อยดีนะดีมากๆนะฮะดาวเสาร์ค่อยให้โชคให้ลาภนะครับมาอยู่ในเรือนของดาวราหูแบบนี้นะครับแปลว่าสมมติว่าคุณรับงานพิเศษมาหรือว่าทำงานที่ได้รับมอบหมายนอกเหนือจากงานปกตินะครับคุณจะได้เครดิต ได้เงินทองนะฮะหรือว่ามันได้นะฮะลองดูดีๆเพราะฉะนั้น ช่วงนี้ยุ่งๆได้ดีนะครับหรือว่าถ้า คุณจะไปช่วยเหลือใครนะฮะหรือใครมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะครับก็ได้นะครับเรื่องการงานวันนี้ยุ่งๆหน่อยแต่ว่าคุ้มค่าต่อความเหนื่อยนะครับแล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงนี้ ถ้ามองนะฮะระยะนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังบ้างนะครับคือเรื่องของการงานนะครับระวังคนใส่ร้ายใส่ความคนจับผิดนะฮะดาวหลายดวงมารุมมาตุ้มตำแหน่งวินาศนะครับมันก็เริ่ม spark นะครับในเรื่องของคน เข้าใจผิดด้วยก็ได้นะครับคุยอย่างหนึ่งเข้าใจอย่างหนึ่งนะฮะหรือว่าถูกกลั่นแกล้งรังแกนะครับระมัดระวังหน่อยนะครับในช่วงนี้อย่าประมาทนะฮะมีข้อมูลมีอะไรก็ตามช่วงนี้ระวังคนขโมยผลงานอะไรไปด้วยนะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของการเงินครับในนี้หมุนเงินได้ครับแก้ปัญหาเรื่องการเงินดีใครที่มีปัญหาเรื่องเงินทองอะไรก็ตามจะมีวิธีทางแก้ทางออกเสมอนะครับการเงินผมเตือนนิดนึงในช่วงนี้นะครับมันมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะครับบางรายจ่ายปกติเราก็ไม่ได้ต้องจ่ายอยู่ๆก็ต้องหมุนแล้วก็ต้องใช้นะครับไอ้พวกนี้นะครับมันมานะฮะ เหมือนกับค่าไฟอยู่ก็เพิ่มขึ้นมาหรือว่าค่าอะไรที่อยู่ก็เพิ่มขึ้นมานะครับก็ระวังนิดนึงนะฮะแต่ว่าหมุนเงินได้นะฮะหมุนเงินได้หมุนเงินดีหมุนเงินทันนะครับแล้วก็มันมีนัยยะอย่างครับในช่วงนี้เรื่องของการค้าขายนะครับวันนี้ขายดีนะฮะแล้วก็พยายามเปิดตัวนะครับวันนี้ทำงานเชิงรุกนะฮะพบเจอลูกค้าใกล้ชิดกับคนที่เราต้องคุยด้วยหรือว่าจะอยู่ใกล้กับใครก็ตามง่ายๆคือมันต้องเปิดตัวนะครับอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เงียบแล้วก็อย่าทำงานคนเดียวนะครับถ้าทำได้สำหรับคนที่ค้าขายนะฮะลุยเต็มที่ครับวันนี้วันดีนะฮะการความรักบ้างนะครับระยะนี้คนที่โสดนะครับคนโสดนี่ดวงดีนะฮะมีโอกาสได้เจอคนที่เราชอบหรือว่าถ้ามีคนคุยอยู่ด้วยแล้วก็สานต่อความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะครับมันมีอย่างครับในช่วงนี้นะฮะคนที่โสดนะครับ ระมัดระวังนิดนึงนะฮะคือคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับความรักเด่นนะฮะแฟนช่วยเหลือในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีมีโอกาสที่จะอยู่ใกล้ชิดนะครับหรือว่าช่วยเหลือในเรื่องต่างๆให้แก่กันและกันได้ฮะ รวมเขาเสริมกันและกันนะครับคือถ้าเขาเดือดร้อนเราสามารถช่วยเหลือบางเรื่องเขาได้หรือถ้าเราเดือดร้อนเขาสามารถช่วยเหลือหรือ support เราได้เช่นเดียวกันนะครับก็โอเคนะฮะแล้วก็มุมดาวต่อมาครับเรื่องของ นอกจากเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็เรื่องความรักนะครับผมก็เตือนนิดนึงนะฮะช่วงนี้ตัวเองระวังป่วยไข้ไม่สบายนะครับไม่มีดวงป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็โรคประจำตัวเก่าๆนะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวช่วงนี้ความดันขึ้นแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องนะครับโอเคครับต่อมาราศีคนคู่ราศีเมถุนครับกิจกรรมภารกิจครับวันนี้เป็นวันที่มีเด่นเรื่องเงินทองนะครับดาวพระจันทร์เลข2นะฮะโคจรเป็นเกษตราธิบดีเขาว่าเกษตราธิบดีมันเหมือนเรื่องกับเรื่องของ เรียกว่าโดดเด่นนะครับในเรื่องของการเงินนะครับทีนี้มันมีข้อแม้คือถ้าสมมติว่าคุณค้าขายได้ขายดีเพราะว่าคุณทำกำไรหรือว่าหาเงินรายวันได้นะครับหรือทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ตามดีนะฮะแต่ถ้าใครที่แบบ ทำงาน ประจำนะฮะมันก็ต้องกินเงินเดือนนะฮะแล้ววันนี้ไม่ใช่เงินถ้ามันไม่ใช่เงินเดือนมันจะเป็นเงินส่วนใดมันก็ไม่ใช่นะครับฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่ามีเงินไปหมุนมีเงินไปใช้หรือได้ซื้อของที่ถูกใจนะครับวันนี้คือมีข่าวดีเรื่องเงินทองใช้เงินทองไปซื้อของที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาก็ได้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองโดดเด่นนะครับมีอะไรก็คุยแล้วก็จัดการแล้วก็เคลียร์แล้วค้าขายก็เด่นด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการงานนะครับในช่วงนี้ มีดาวพฤหัสนะครับกับดาวอาทิตย์นะฮะดาวคนนี้เป็นดาวคู่มิตรคู่มิตรคือ คนช่วยเหลือนะครับหรือทางแก้ทางออกนะครับอยู่ตำแหน่งเรือนภพลาภะนะฮะแปลว่าช่วงนี้ถ้าคุณเดือดร้อนมีปัญหาไม่สบายกายใจนะฮะหรือมีความทุกข์กังวลเรื่องอะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวมีทางแก้ทางออกเสมอนะครับไม่ต้องกลัวนะยังพอไหวอยู่นะครับช่วงนี้ดาวอังคารนะครับดาวประจำตัว ไม่ครับดาวอังคารนะครับช่วงนี้ ก็เรียกว่าโคจรอยู่ในเรือนเรียกทับตัวเองต้องบอกอย่างนี้นะฮะอังคารอยู่ในเรือนราศีเมถุนเพราะฉะนั้นอังคารคือความเหนื่อยนะฮะอังคารคือความกล้าอังคารคือเรียกว่าใจสู้นะฮะช่วงนี้เหนื่อยแค่ไหนก็ใจโอ้โหแบบมาเต็มร้อยก็ไม่ต้องกลัวครับผมยังมองว่าปัญหาต่างๆเดี๋ยวมันค่อยๆคลี่คลายนะครับมาดูเรื่องของ เรียกการเงินอีกสักนิดนะครับระยะนี้มันมีดวงเสียเงินเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวนะครับแล้วก็หนี้สินบางตัวเริ่มที่จะเข้ามาทำให้เรากังวลนะครับแล้วก็อย่างคือรายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่ปุบปับฉับพลันนะครับแต่อย่างน้อยให้รู้ว่า เราหมุนเงินได้นะครับไม่ต้องกลัวนะฮะต่อมาครับเรื่องของความรักนะฮะระยะนี้คนที่โสดนะครับช่วงนี้มีเสน่ห์นะฮะเวลาคุยกับใครเขารู้สึกดีแล้วก็ชอบเรามีโอกาสที่จะสานต่อความสัมพันธ์นะฮะอยากจะต่อเนื่องกันไปแบบไหนก็ว่ากันไปนะครับคุณก็ลองพิจารณาดูแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าโอเคนะความรักเด่นนะครับแล้วก็เรื่องของคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับความรักก็ดีเช่นเดียวกันนะฮะช่วงนี้คุยขอให้ช่วยนะฮะหรือว่ามีโอกาส ก็เรียกว่าช่วยในรูปแบบต่างๆได้เต็มที่ขึ้นนะครับเพราะว่าถ้า มีอะไรก็คุยกับเขานะครับบางทีสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์เราเองด้วยก็ได้นะฮะ อารมณ์หงุดหงิดง่ายหรือว่าอารมณ์เสียหรือมีปัญหาอะไรก็แบบลงกับแฟนซะอย่างนั้นฉะนั้น ระมัดระวังอารมณ์และวาจาเราด้วยนะครับในช่วงวันนี้นะฮะแต่โดยรวมไม่มีปัญหาอะไรครับแฟนช่วยเหลือเราได้ตามกำลังของเขานะครับ สุขภาพร่างกายครับระยะนี้คือร้อนในปวดหัวเจ็บคอให้อยู่ในวัยสวครับอาการปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ช่วงนี้วิงเวียนศีรษะนะครับต่อมาดูบทสรุปครับราศีเมษฮะเสน่ห์ราศีเมษครับเสื้อผ้าวันนี้เน้นนะครับทูโทน2สีนะฮะโงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากครับกิจกรรมนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีของคนราศีเมษนะครับในการที่จะทำงานเชิงรุกนะฮะมีข่าวดีเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับมีการหมุนเงินได้ทันนะฮะช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนนะแปรปรวนเยอะนะครับแล้วปากวาจานะฮะช่วงนี้แรงด้วยฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับโมโหอย่าพูดโมโหอย่าพิมพ์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเดือดร้อนตามมานะถ้าวันนี้ถ้ามองก็คือระวังสภาพจิตใจนะครับดาวหลายดวงมันมารุมมาตุ้ม มันเลยทำให้เราค่อนข้างเครียดกังวลแล้วก็สับสนกับอะไรบางอย่างนะครับฉะนั้นช่วงนี้โฟกัสเรื่องเงินกับเรื่องงานซะอะไรที่มันโฟกัสได้นะฮะหาเงินจะเยอะนะครับในช่วงนี้ถ้ามีโอกาสนะฮะได้ทำงานฟรีแลนซ์จังหวะเรื่องของเงินงานมันเข้ามาก็ไปโฟกัสเรื่องนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าดวงช่วงไหนไม่ดีนะครับ ในเรื่องเงินงานคุณก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นแน่มันก็จะได้ไม่ต้องทุกข์เรื่องนั้นโอเคนะฮะ ลุยเต็มที่ครับในช่วงนี้เงินงานนะฮะความรัก ถ้ามันยังอึดอัดก็เอาไว้ก่อนนะครับโอเคมาราศีพฤษภนะครับเสน่ห์ราศีพฤษภครับเสื้อผ้านะฮะวันนี้เน้น two-tone 2สีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็โงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากแล้วก็ผิวกายกลิ่นหอมนะครับกิจกรรมภารกิจนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีในเรื่องของการทำเรื่องยากๆให้มันง่ายวันนี้วันที่ดีในเรื่องของเสน่ห์การพูดคุยแล้วก็มีคนรู้สึกดีด้วยวันนี้เป็นวันที่ดีในการแก้ปัญหาการเจรจาต่อรองวันนี้เป็นวันที่ภารกิจเพิ่มเติมเข้ามาระยะนี้อาจจะมีงานงอกนะฮะงานอะไรใหม่ๆเข้ามางานอะไรที่คาดไม่ถึงเข้ามาครับฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมนิดนึงว่างานเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆอีกแล้วนะฮะหรือบางทีจะมีคนใช้ไว้วานให้ทำอะไรเพิ่มเติมด้วยนะครับรวมถึงถ้าสมมุติว่าคุณมีไอเดียอะไรที่จะหารายได้พิเศษก็ควรมองหาไว้บ้างครับอย่า หาเงินทางเดียวนะครับอันตรายนะฮะแล้วก็ช่วงนี้นะครับอะไรที่มันจะมีรายจ่ายเยอะนะครับอะไรที่มันเบรกได้ก็เบรกไว้ก่อนเลยกันนะฮะโอเคเนาะมันอึดอัดหน่อยนะครับในเรื่องของการหมุนเงินอะไรพวกนี้นะฮะแต่มันจะดีกับคุณในระยะยาวนะผมก็ไม่ค่อยอยากจะบอกให้ประหยัดและเข็มขัดพูดบ่อยไม่ดีนะฮะเดี๋ยวเครียดแต่ว่าอย่างน้อยก็ให้รู้ว่าใช้ตามปกติแหละนะแต่ก็ระมัดระวังเรื่องของที่ฟุ่มเฟือยด้วยนะครับโอเคนะฮะต่อมาครับชาวราศีเมถุนครับ เสน่ห์เมถุนเสื้อผ้าสีเข้มๆนะฮะโงเ่เฮงเด่นใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ใบหน้าเกลี้ยงเนียนล้างหน้าสะอาดครับแล้วก็ดวงตามีพลังนะครับกิจกรรมภารกิจครับวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญเด่นเรื่องเงินนะครับดาวการเงินกับดาวพระจันทร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามันเด่นในเรื่องของการเงินนะครับถ้าจะคุยจะค้าขายจะเจรจานะครับบางคนอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้เพราะว่าไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวข้องกับเงินทองในวันนี้ก็ไม่เป็นไรครับมันก็เดี๋ยวพอจังหวะเงินดีเดี๋ยวค่อยมาบอกอีกนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ สิ่งที่ทำได้นะครับ คือเรื่องของการคุยเจรจาต่อรองดีนะครับ ในเรื่องของการให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือดี ช่วงนี้นะครับผมก็เลยมองว่าคนราศีเมถุนครับ ถ้าทำได้นะฮะ อยู่คุยหรือว่า อยู่ใกล้ชิดกับแฟนหรือคนที่คุณรักมากๆนะครับ หรือว่าบุพการีก็ได้นะครับ ช่วงนี้ผมมองว่าอาจจะมี ต้องการกำลังใจนะครับ หรือว่ามีโอกาสได้ช่วยเหลือคนที่เราใกล้ชิดนะครับ ที่เขาอาจจะอยากคุยกับเรา แต่ว่าไม่มีเวลาหรือว่าเขาอาจจะเกรงใจเรานะครับ ฉะนั้นผมเลยบอกว่าช่วงนี้โฟกัสเรื่องของครอบครัวนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเคเนาะงานเงินไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวเคลียร์ได้นะ แล้วก็ถ้าเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ ก็ดูโรคประจำตัวหน่อยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณที่ตามครับที่ฟังกลางคืนจะขอให้ หลับฝันดีนะฮะ ส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ เงินดีๆนะครับ แล้วก็มิตรดีๆเข้ามาในชีวิตครับ เป็นกำลังใจครับ คุณที่เจอกันผมรอที่นี่ที่เดิมตลอดเวลา แล้วก็ ดูแลรักษาร่างกายคนในครอบครัว แล้วก็สัตว์ตัวน้อยเราด้วยครับ สวัสดีครับ